สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่ ตำบลสุขเดือนห้า อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะคะ เราขายกันยกแปลงในราคาไร่ละ เก้าหมื่นห้าพัน บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ด้านหน้าที่เป็นถนนคอนกรีตนะคะ ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านห่างโดยประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ ตอนนี้เรามายืนหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ หน้าแปลงที่ดินเป็นถนนคอนกรีต หน้ากว้างโดยประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า เมตร และลึกลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ วิวสวยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะซื้อที่ดินไว้สำหรับทำการเกษตรนะคะ ปลูกพันไม้นะคะ ปลูกไม้ป่านะคะ เหมาะมากเลยนะคะ วิวสวย บรรยากาศธรรมชาตินะคะ อันนี้เราสอดกล้องให้ดูนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ไฟฟ้าประปาขยายเขตเข้ามา ก็อยู่ประมาณ สามร้อย เมตรนะคะเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ไร่นะคะ หน้ากว้าง สองร้อยแปดสิบห้า เมตร ลึกลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะคะ ไร่ละ เก้าหมื่นห้าพัน บาท ฟรีค่าโอน ค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ค่ะทิพย์ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องรุ่งทิพย์บุญธรรม บ้านและที่ดินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ